คำเตือนควรเชียร์ที่ราคา1ลูกลงมา หากครึ่งแรกไม่มาย้ำครึ่งหลังทันที หากราคาสกอร์สูงแต่เวลาไหลเกิน 3.25 น้ำ90 ไม่แนะนำให้ร่วมเชียร์นะครับ เพราะหากครึ่งแรกไม่มีประตูราคาสูงในครึ่งเวลาหลังจะไม่สามารถเชียร์ได้ตามแผน โปรดใช้วิจารณญาณในการเชียร์ด้วยความปรารถนาดีจาก 45 นาทีนะครับ
Forever is the strangest thing.
สวัสดีครับสมาชิกทุกท่านก็กลับมาพบกันเช่นเคยนะครับกับการวิเคราะห์สกอร์สูงแรกจากฟู่เฉิน 45 นาทีนะครับ ก็ช่วงนี้ที่ผ่านมา YouTube โดนแบนนะครับก็งดวิเคราะห์ไป 7 วันเต็มนะครับก็วันนี้กลับมาเริ่มกันนะครับก็วันนี้ผมพาไปชมเกมอิตาลี C1 นะครับลงแข่งขันเวลาตี 2:30 นาทีนะครับเป็นการพบกันระหว่างเปสคาร่านะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของทารันโตนะครับ ก็เรามาดูตารางคะแนนในลีกของทั้ง 2 ทีมนะครับเจ้าบ้านนะครับลงแข่งขันในลีกไปแล้ว 16 เกมนะครับชนะ 11 เสมอ 3 แพ้ 3 นะครับก็ยิงได้ 29 นะครับเสีย 16 มี 35 แต้มอยู่อันดับที่ 3 ของตาราง ส่วนทีมเยือนนะครับลงแข่งขันในลีกไปแล้ว 16 นัดเช่นกันนะครับชนะ 5 เสมอ 2 แพ้ 9 ยิงได้ 14 เสีย 27 นะครับมี 17 แต้มอยู่อันดับที่ 17 ของตาราง สถิติคู่นี้นะครับเจอกัน 6 นัดนะครับก็เป็นฝ่ายเจ้าบ้านชนะ 3 เสมอ 3 นะครับการันตีการมี 2 ประตู 90% นะครับพร้อมทั้งการันตีการมีสกอร์ในครึ่งเวลาแรก 4 จาก 6 เกมหลังสุดด้วยเช่นกันนะครับ วันนี้เรามาดูราคาแฮนดิแคปนะครับเปิดมาให้เจ้าบ้านเป็นฝ่ายต่อ 1.25 นะครับหรือว่าลูกควบลูกครึ่ง จ่ายน้ำ 0.78 ให้เจ้าบ้านจ่ายน้ำ 1.03 ให้ทีมเยือนนะครับปัจจุบันราคาแฮนดิแคปก็ยังคงให้เจ้าบ้านเป็นฝ่ายต่อลูกควบลูกครึ่งเหมือนเดิมนะครับ เรามาดูสูงเต็มเวลานะครับคู่นี้เปิดมาที่ 2.5 นะครับก็ 2 ลูกครึ่งนะครับจ่ายน้ำ 0.93 ให้ฝั่งสูงจ่ายน้ำ 0.88 ให้ฝั่งต่ำ ปัจจุบันราคาสูงเต็มเวลาก็ยังคงอยู่ที่ 3 ลูกเหมือนขออภัยนะครับคงอยู่ที่ 2 ลูกครึ่งนะครับเหมือนเดิม เรามาดูราคาพูกันบ้างนะครับราคาพูราคาเปิดมาจ่ายให้เจ้าบ้านชนะ 1.40 นะครับพูเสมอเต็มเวลาจ่าย 4.33 พูทีมเยือนชนะจ่าย 7.00 นะครับปัจจุบันราคาพูมีการปรับขยับไปเพียงเล็กน้อยนะครับก็คือจ่ายให้เจ้าบ้านชนะปรับลดลงนะครับจ่าย 1.29 พูเสมอเต็มเวลาจ่าย 4.33 นะครับพูทีมเยือนชนะปรับเพิ่มขึ้นนะครับจ่าย 9.00 นะครับก็จากเรทราคานี้นะครับผมจะให้ทัศนะว่าราคาพูชนะของหน้าบอลต่อจ่าย 1.29 ของบอลที่ต่อ ลูกควบลูกครึ่งนะครับก็ยังการันตีว่าหน้าบอลต่อนั้นจะสามารถเอาชนะราคานี้ไปได้นะครับอีกทั้งพูเสมอเต็มเวลานะครับยังจ่ายถึง 4.33 นะครับก็ยังสนับสนุนอยู่ในหน้าของบอลต่อสนับสนุนให้มีสกอร์นั่นเองนะครับดังนั้น VIP วันนี้ไปสกอร์สูงครึ่งแรกเปสคาร่านะครับครึ่งแรกไม่มาย้ำครึ่งหลังทันที ใครสนใจเข้ากลุ่ม VIP นะครับเป็นกลุ่มฟรีรับทัศนะบทวิเคราะห์ดีๆแบบนี้ก่อนใครแอดไลน์มาได้ที่ @45over @45over ที่เดียวเท่านั้นนะครับ แล้วนอกจากนี้นะครับทาง 45 นาทีของเรายังมีบริการให้ทัศนะแบบรายวันค่าบริการเพียงวันละ15 บาทนะครับท่านจะได้รับทัศนะบทวิเคราะห์ทีเด็ด5คู่ต่อวันเพียง15 บาทเท่านั้นท่านไหนสนใจรับทัศนะแบบรายวันนะครับสามารถแอดไลน์มาสอบถามกันได้ที่ @over168 @over168 กันได้เลยนะครับ ก่อนจากกันวันนี้นะครับขอให้สมาชิก VIP ทุกท่านโชคดี ขอบคุณครับ